สวัสดีค่ะมดค่ะจากช่องมาแรงมดจ้า วันนี้มดจะมาสอนทุกคนทำคาร์บอนยีสต์ค่ะ ไม้น้ำก็เหมือนต้นไม้ทั่วไปนะคะ ที่ต้องการแสงและคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงเพื่อเจริญเติบโตนะคะ และสำหรับมือใหม่คาร์บอนไดออกไซด์ที่หาง่ายที่สุดก็คือคาร์บอนยีสต์ค่ะ เพราะว่าราคาถูกแล้วก็ทำเองได้ง่ายๆค่ะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีแล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะโดยอุปกรณ์นะคะก็จะมีชุด ดี ไอ วาย คาร์บอนยีสต์ชุดนี้นะคะ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์เดี๋ยวมดจะค่อยแกะให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีขวดน้ำอัดลม หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ สองขวดแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง แล้วก็เกลือสมุทรค่ะ โดยวันนี้นะคะมดจะใช้น้ำตาล ห้าร้อย กรัม แล้วก็ใช้เกลือประมาณ สามร้อย กรัมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูว่าชุด ดี ไอ วาย นะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ภายในชุดนะคะก็จะมีสายออกซิเจน หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ แล้วก็มีเส้นเล็กๆแบบนี้อีกหลายๆเส้นนะคะ ฝาสำเร็จรูปแบบหนาสองฝานะคะ แล้วก็จะมีจุ๊บยางหนึ่งตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีข้อต่อสามทาง มีหัว diffuser หนึ่งอันค่ะ แล้วก็กันย้อนสองตัว แล้วก็จะมีข้องอแก้วนะคะหนึ่งอันแบบนี้ แล้วก็มียีสต์ให้เป็นถุงแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มประกอบฝากันก่อนนะคะ จากนั้นเรามาผสมคาร์บอนยีสต์กันค่ะ โดยที่มดจะเริ่มที่ขวดแรกก็คือน้ำตาลค่ะ โดยน้ำตาลวันนี้นะคะมดจะใช้ ห้าร้อย กรัมนะคะ เทลงไปเลยค่ะ หรือถ้าใครไม่ชั่งก็กะประมาณเอาก็ได้นะคะ ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ ถ้าเราใส่ยีสต์เยอะนะคะ คาร์บอนก็จะออกเยอะ แต่ก็จะทำให้หมดเร็ว แต่ถ้าเราใส่ยีสต์น้อยนะคะ คาร์บอนออกน้อย แต่ว่าจะใช้ได้นานค่ะ มดจะใช้ยีสต์แค่ปลายช้อนเท่านี้นะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะคะ มดก็จะใส่น้ำแค่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็เริ่มเขย่ากันเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็พักไว้ก่อน แล้วก็ไปผสมขวดเกลือกันต่อค่ะ ขวดน้ำเกลือนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ขวดใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะ ใช้เป็นขวดเล็กๆก็ได้ แต่วันนี้คือมดได้มาสองขวดเท่ากันก็เลยใช้ขวดนี้เลยค่ะ เกลือวันนี้มดใช้เป็นเกลือสมุทรนะคะ มดจะใช้ประมาณสามร้อยกรัมค่ะ เนื่องจากว่าเกลือสมุทรนะคะ เม็ดค่อนข้างใหญ่แล้วเทลงขวดลำบาก มดก็เลยใช้วิธีการละลายน้ำข้างนอกแล้วเติมน้ำเกลือลงไปในขวดค่ะ น้ำเกลือไม่ต้องสูงมากนะคะ ใช้แค่นี้ก็พอค่ะ จากนั้นก็ประกอบฝาได้เลยค่ะ โดยฝานี้นะคะก็จะปิดขวดน้ำตาลนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งใส่ขวดน้ำเกลือนะคะ หมุนให้แน่นๆนะคะ ข้อดีของการติดตั้งกันย้อนตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคาร์บอนของเราหมดนะคะ เราก็ไปผสมน้ำตาลกับยีสต์มาใหม่นะคะ แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ติดตั้งกันย้อนตรงนี้นะคะ แรงดันที่ขวดน้ำเกลือก็จะหายไปเลย เท่ากับว่าต้องทำใหม่เลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็เอาเส้นนี้ที่มีหัว diffuser นะคะ ต่อลงในตู้ได้เลยค่ะ มอจะวางไว้ตรงนี้นะคะ สายออกซิเจนตรงนี้นะคะ เราต้องตัดให้พอดีตู้นะคะ อย่าให้ยาวเกินไปมันจะเปลืองค่ะ มอจะตัดตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ต่อเข้ากับข้องอนะคะ แล้วก็วัดด้านในด้วยนะคะ จากข้องอนะคะ มันก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ต่อเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็ติดตั้งใช้งานได้เลยนะคะ หลังจากนี้นะคะก็รอ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็จะมีฟองออกมาแสดงว่าคาร์บอนเริ่มทำงานแล้วค่ะ ถ้านานกว่านั้นแล้วไม่ออกนะคะ ให้สันนิษฐานว่ารั่วหรือไม่ก็ติดตั้งกันย้อนผิดด้านค่ะ ก่อนอื่นให้เราเช็คก่อนนะคะ ว่าเราติดตั้งกันย้อนผิดด้านหรือเปล่า ถ้าเกิดเราติดตั้งถูกแล้วแต่ว่ายังไม่ออกนะคะ ก็ไป test รั่วค่ะทุกคน วิธีการทดสอบการรั่วนะคะ เราก็จะยกทั้งชุดไปแช่น้ำนะคะ ลองสังเกตดูที่ขวดน้ำเกลือนะคะ ขวดเขาจะตึงๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอเราบีบนะคะ ถ้าเกิดส่วนไหนมีฟองออกมานะคะ แสดงว่าตรงนั้นรั่วค่ะ ก็ให้ตรวจเช็คนะคะ ว่าเราใส่หลวมเกินไปหรือเปล่า หรือสายรั่วก็ให้เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่นั่นเองค่ะ การผสมหนึ่งครั้งนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ ขึ้นอยู่กับอากาศด้วยทุกคน ถ้าอากาศร้อนก็จะออกเยอะนะคะ แล้วก็เราสังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าคาร์บอนออกเยอะเกินรอบหน้านะคะ เราก็ใส่ยีสต์ให้น้อยลงค่ะ หรือถ้าออกน้อยเกินไป รอบหน้าเราก็ใส่ยีสต์ให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ สูตรก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะคาร์บอนยีสต์กับตู้ขนาดใหญ่นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะทุกคนว่าคาร์บอนจะออกเยอะเกินแล้วเป็นอันตรายต่อน้องปลานะคะ เพราะคาร์บอนยีสต์ในตู้ใหญ่ๆปกติก็จะใช้ไม่ค่อยพออยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใช้กับตู้เล็กๆนะคะมดแนะนำให้ติดตัวนี้เลยเป็น drop checker นะคะ ตัวนี้เขาจะเอาไว้วัดค่า พี เอช นะคะ เพื่อให้รู้ว่าน้ำของเราไม่เป็นอันตรายต่อน้องปลานั่นเองค่ะค่า พี เอช ที่เหมาะสมสำหรับตู้ไม้น้ำนะคะ ก็อยู่ในช่วง หกจุดห้า ถึง เจ็ด ค่ะ ซึ่งดีต่อไม้น้ำแล้วก็ปลอดภัยกับน้องปลาด้วยค่ะ เดี๋ยวมดจะทิ้งไว้ ห้า ชั่วโมงนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคาร์บอนของเราจะออกหรือเปล่า จากที่ทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ ตื่นเช้ามาคาร์บอนของเราก็ออกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ คาร์บอนออกดีนะคะ ไม่มีรั่วค่ะทุกคน คาร์บอนยีสต์ของมดก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะทุกคนง่ายแบบที่มดบอกไว้เลยใช่ไหมคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังสงสัยอยู่ว่าเลี้ยงไม้น้ำต้องมีคาร์บอนไหมมดจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ไม้น้ำนะคะเขาก็มีหลายราคาเลยทุกคน ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันหลักหลายพันเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงด้วยคาร์บอนแน่นอนค่ะ เขาก็จะสวยสมราคา แต่ถ้าไม่ใช้คาร์บอนนะคะ เลี้ยงไปนานๆจากหลักพันอาจจะเหลือแค่หลักสิบก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าคาร์บอนทำได้ง่ายๆแบบนี้ทำไมถึงจะไม่ใช้คาร์บอนถูกไหมคะ แล้วถ้าเราใช้คาร์บอนยีสต์ไปนานๆ แล้วเราก็เบื่อที่จะผสมแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนมาใช้ถังคาร์บอนสำเร็จรูปได้นะคะ ใช้งานง่ายและสะดวกกว่าเยอะเลยค่ะ แล้วถ้าเราคำนวณต้นทุนดีๆนะคะ ถังคาร์บอนนะคะ ตกวันละไม่กี่บาทเองค่ะทุกคน แถมขายมือสองก็ได้ราคาดีด้วยค่ะถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นมือใหม่มดคิดว่าใช้แค่คาร์บอนยีสต์ก็เพียงพอแล้วนะคะทุกคน ยังไงเอาไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊ง ติ๊งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ ชื่อเพจตู้ไม้น้ำ โฟร์ เค by แมลงมดค่ะ สามารถพูดคุยสอบถามกันได้ในเพจเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะอุดหนุนช่องของเราก็สามารถเข้าไปอุดหนุนได้ที่ Shopee ชื่อร้านตู้ไม้น้ำ โฟร์ เค by แมลงมด เรามีอุปกรณ์เกี่ยวกับไม้น้ำครบเลยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์อัปเดตใหม่ๆเยอะมากนะคะ อย่าลืมเข้าไปช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้มดต้องลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย